สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่โรงแรมร้างนะคะ เป็นโรงแรมร้างนะคะ ที่มีประวัตินะคะ แล้วตอนนี้นะคะ หลังจากมีประวัตินะคะกำลังโรงแรมแห่งนี้นะคะ ถูกรีโนเวทนะคะกำลังรีโนเวทสถานที่นะคะ โอ้ย โอ้ โอ้ย เฮ้ย ตรงนี้นะคะเป็นโรงแรมเก่านะคะ เก่าแก่ ที่อยู่ในจังหวัดหนึ่งนะคะ แล้วก็เคยมีเหตุการณ์มีข่าว เฮ้ย มี เรื่องราวนะคะ เป็นข่าวอยู่นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ สถานที่ กำลังถูกรื้อแล้วก็ถูกรีโนเวทใหม่นะคะ โอ้ เฮ้ย เห็นไหมคะ มันจะเป็นโรงแรม มันจะมีห้อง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 นะคะ ส่วนห้องไหนที่เสียชีวิตเราไม่รู้นะ เราจำไม่ได้แล้วอะค่ะ เป็นโรงแรมเก่าอะ คน มันเป็นโรงแรมร้างนะคะ ที่อยู่ใจกลางเมืองนะคะ ที่กำลังถูกรื้อทุบและถูกรีโนเวทนะคะ ปรับปรุงใหม่นะคะ โหถ้าอยู่ในสภาพเก่าอะ ถ้าทุกคนได้เห็นน่ะ มันจะน่ากลัวมากนะคะ ด้วยความน่ากลัวของสถานที่นะคะ เจ้าของน่าจะน่าจะ ทำการรื้อนะคะ และปรับปรุงเพื่อทำการรีโนเวทนะคะ ทำให้มันดีขึ้นนะคะ เฮ้ย โอ้โห วันที่เรามาทำบันทึกคลิปนะคะ เราต้องการบันทึกคลิปนะคะ เพื่อให้ดูนะคะว่าสถานที่ ที่ดูน่ากลัวในอดีตนะคะ ปัจจุบันถูกจะถูกทำการรีโนเวทนะคะ ให้เป็นสถานที่ที่สวยแล้วนะคะ เฮ้ย สถานที่ตรงนี้นะคะ ทางเพจนะคะ เคยนะคะนำนำภาพนะคะ ภาพภาพหนึ่งนะคะ ที่มีผู้ชายนอนนะคะ อยู่บนเตียงนะคะ และที่เราเบลอไว้นะนี่อุ้ย นั่นคือที่นี่แหละค่ะ เฮ้ย อะไรวะ มันเห็นเงาอะไรอะ เดี๋ยว เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโรงแรมร้างอยู่ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยอะ แล้วจุดวันที่เรามานะคะ จุดที่เรามามันอันตรายนะคะ เนื่องจากว่าเขามีการรื้อทุบถอน เพื่อที่จะทำใหม่นะคะ เราจะต้องเดินแบบระมัดระวังนะคะ อาจจะพลาดได้นะ เพราะว่าตอนนี้มันชำรุดอยู่นะคะ เขากำลังทำเห็นไหมคะเนี่ย โอ้ย เหมือนมีใครมองอยู่ตรงเนี้ย ไปไปไม่มีอะไร โอ้ เมื่อก่อนมันจะมีเป็นห้องนะคะ ชั้นหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าห้องนะคะ ถ้าเกิดพูดชื่อนะคะ สถานที่นะคะ ว่าโรงแรมจุดๆๆ ถ้าคนที่อยู่ในจังหวัดนี้จะร้องอ๋อทันทีเลยนะคะ จะพูดเป็นเสียงเดียวกัน อ๋อ โรงแรมนี้นี่เอง ที่น่ากลัว คือถ้าคนที่อยู่ที่เนี่ยจะรู้เลย ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน โอ้ย โอ้ โอ้ย คนอยู่เฮ้ย เสียงเหมือนใครเล่นเก้าอี้อ่ะ ทุกคน โคตรเลยอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรสะดุ้งเลย ทุกคน ยังน่ากลัวเลย ไปทุกคนคะ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เราพามาดูนะคะในการโรงแรมเก่าแก่ของของที่นี่นะคะ จะทำการถูกรีโนเวทให้ออกมาดูดีแล้วนะคะ ถ้าพูดชื่อผู้คนที่อยู่ที่นี่รู้หมดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินลงชั้นล่างแล้วนะคะ คือเป็นโรงแรมในตำนานเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อาจจะคลิปสั้นๆนะคะ แต่เราต้องการเผยแพร่นะคะ ว่าสถานที่เก่าแก่ตรงนี้จะกลับมาดูดีและสวยงามแล้วนะคะ เป็นสถานที่ที่น่ากลัวนะคะ ที่ใครๆก็รู้จักนะคะ เป็นโรงแรมในตำนานเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ โอ้ย โอ้ย น่ากลัวเลย